เอานะครับผมก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับผม MRHotGamer นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Line เกลิหรือว่า Line เกมเศรษฐีของเรานั่นเองนะครับก็เป็นตัวละครใหม่ของทางด้านไดออนเข้ามานะสับทางด้านดีออนของเรานั่นเองนะครับสับทางด้านน้องสายวิกนะครับตัวนี้ <laughs> โอ้ยผมเหนื่อยเพื่อนๆคือผมพูดได้เนี่ยผมก็เหนื่อยนะครับก็ผมไม่รู้ว่าจะอัดคลิปได้นานเท่าไหร่นะสับทางด้านคลิปนี้นะอ่ะก็นะครับมีร้านค้าลึกลับมาขายด้วยนะสับทางด้าน1ชั่วโมงแห่งความสุขนะครับ29 บาทแต่ผมจะเติมไม่เอ่ยเดี๋ยวผมจะเติมไม่ดูแล้วกันนะช่วงนี้คือแบบ ช่วงนี้แบบใช้ตังค์เก่งมากนะอาทิตย์หนึ่งแบบหมดไปแบบ <laughs> 4-5 พันแป๊บเดียวนะเพื่อนๆไวมากนะครับสำหรับผมนะ เกืออ่ะสับทางด้านแพ็คนี้นะเดี๋ยวจัดให้ดูกันนะว่าจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวซื้อแป๊บ โอเค29 บาท2แพ็ค มาดูกันนะว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวความสามารถต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปอธิบายกันในเกมนะว่าจะเป็นยังไงก็คือตัวเนี้ยผมก็งงๆเหมือนกันนะเพราะว่ามันเขียนมาของไทยมันงงอะถ้าเป็นของเกาหลีอาจจะไม่งงไง ผมจำไม่ได้ว่าตัวถูกปลูกของเกาหลีเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะอันนี้ผมจำไม่ได้นะไอตัวติดดาวนะฮะอ่ะซื้อไปก่อนแล้วกันสับตัวนี้ โอเคซื้อไปที่เรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้แบบซื้อเก่งจริง อะไรก็ตามนะ โอเคนะสับทางด้านไดออนนะครับหรือว่า ไดออนอ่ะชื่อไดออนไม่ใช่ไดออนดิ ของเกาหลีเนี่ยจะชื่อว่าดีออนเนาะเพื่อนๆก็จะมีของทางด้านดาร์กดีออนนะครับกับของทางด้านดาร์กดีแล้วก็ดีออนธรรมดานะ <laughs> ผมติดชื่อของเกาหลีป่ะ ไดออนไดออนอะพยายามจะเรียกไดออนแล้วกันนะความสามารถนะครับ เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันเนี่ยเมื่อเริ่ม turn อ่ะโอกาส 40% ย้ายไปยังพื้นที่ว่างนะครับแล้วก็โอกาสเมื่อก่อสร้างเนี่ยโอกาส 35% ปลูกเมล็ดพันธุ์พืชนะครับเพื่อนๆแบบในแบบสุ่มนะครับก็เป็นของทางด้านการสุ่มสร้างเมืองนั่นเองเพื่อนๆนะครับแล้วก็จะมีของทางด้านชาร์จโล่นะโอกาส 70% อ่ะชาร์จโล่นะเพื่อนๆโอเค ใช่ไหม ใช่ป่าวะ <laughs> อันนี้ผมไม่มั่นใจนะชาร์จพลังงานอ่ะน่าจะเป็นชาร์จของทางด้านอ๋อนะครับอ๋อเป็นก่อสร้างเมล็ดพันธุ์นะเพื่อนๆมันต้องแบบว่าปิดมาถึงจะ ต้องปิดมาเล่นอ่ะเพื่อนๆผมคิดว่านะ แล้วก็มีโอกาสของทางด้านดักนะเพื่อนๆน่าจะเป็นดัก80ป่ะอันเนี้ย นะครับ เดี๋ยวผมต้องปิดมาแล้วก็เอาไปเล่นให้ดูนะถึงจะอธิบายได้ค่อนข้างง่ายนะเพื่อนๆตัวเนี้ยนะครับเพราะว่ามันต้องเห็น skill จริงๆเนาะสับทางด้าน ไดออนนะเพื่อนๆก็ใครที่ปิดมาลองไปเล่นดูก่อนได้นะสับทางด้านไดออนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูสับทางด้านการที่เติมไอ้แพ็คลึกลับไปนะเมื่อกี้นะครับมาดูกันว่าจะได้อะไร ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะปุ๋ยต้นอ่อนนะครับอ่ะมาดูกันนะว่าจะใช้อะไรแลกบ้างนะสับทางด้าน การแลกนะครับ เอาเดี๋ยวนะ อ๋อ ให้เก็บของทางด้านปุ๋ยนะครับแล้วก็เป็นต้นอ่อนแล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์พืชนะนำมาแลกของทางด้านวัตถุดิบเหมือนเดิมนะเป็นป่าลึกกับบัวรดน้ำนะครับน่าจะป่าลึกน่าจะออกยากนะเพื่อนๆสับแพ็คนี้นะ มาดูกันปุ๊บ อ่ะบัวรดน้ำนะครับ โอเคบนรถน้ำต่อนะถ้าแพ็กไม่ขึ้นน่ะแสดงว่าเราได้บนรถน้ำนะเพื่อนโอเคบนรถน้ำ3อันนะครับเก็บครบสะสมครบ5อันน่ะนำมาแลกของทางด้านแพ็กการ์ดนี้ได้นะครับผมอยากได้อะไรผมอยากได้ของทางด้านมิเนวาชุดว่ายน้ำนะแม่ก็บีไฮยอนลังสองตัวน่ะนะครับ เอามาดูกันว่าจะเป็นยังไง สำหรับทางด้านการตามหานะก็ให้เก็บของทางด้าน3ชิ้นนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนอีเวนต์ของทางด้านตัวอะไรวะ ที่มันมาเลนปะ เอ้ไม่ใช่เลนดิอะไรวะ ไอตัวอะไรวะมีเมียนปะน่าจะเป็นมีเมียนนะเพื่อนๆนะครับ ก็ถามว่าน่าทำไหมอีเวนต์นี้บอกเลยว่าก็ มันก็แล้วแต่คนนะผมว่านะถ้าผม อยากได้นะเพราะมันเป็นสายวิกนะครับผมอยากได้นะผมอยากได้มาเล่นแล้วก็รีวิวด้วยแหละนะครับตัวธรรมดาก็ยังดีนะครับ จะปิดหรือเปล่ามาดูกันนะ พูดง่ายๆสุ่มไม่ได้ A บวกพูดง่ายๆ A บวกของทางด้านป่าลึกอะนะครับเน้นป่าลึกเลยนะถ้าได้ป่าลึกเกินอ่ะก็คือจบเลยเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ อย่างเช่นสุ่มแพ็กการนี้ใช่ปะถ้าเราได้ป่าลึกมาน่ะก็คือแบบว่า มีโอกาสปิดเว้นเยอะเลยฮะ น่าจะเป็นต้นอ่อนออกยากหรือเปล่านะครับก็รางวัลการขายประมาณนี้นะครับ89 บาทจนถึง899นะแล้วก็มีของทางด้าน แพ็คลูกอมดาวด้วยนะอันนี้ผมซื้อไปแล้วไงลูกอมดาวนะอ่ะมาเปิดกันดีกว่านะครับ ก็มีผลึกด้วยนะเพื่อนๆประกาศไม่มานะครับผมก็เลยยังอ่านได้ไม่เต็มที่นะถ้าเราประกาศมาผมว่าน่าจะง่ายกว่านี้อ่ะตามมาหนึ่งอันนะครับเป็นฟอร์เรียนะเป็นป่าลึกนะครับมาแล้วหนึ่งอันอันผมแลกก่อนแล้วกันนะมันจะได้แบบว่าลุ้นง่ายแล้วกันนะ อ่ะ แพ็กการ์ดตอนนี้มาครบ5แล้วนะครับสัตว์นั้นสุดฮิตนะ โอเค มายังเอ่ยยังไม่มานะครับรางวัลการเล่นก็ประมาณนี้เลยแล้วก็มีผลึกด้วยนะเพื่อนๆผลึกน่าจะเป็นของทางด้านสุ่มสร้างแลนด์มาร์คแบบสุ่มนะครับแล้วก็มีของทางด้านชนะนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะน่าจะได้100เพชรสูงสุด200เพชรนะครับแล้วก็ อ๋อรับ มีรับด้วยนะเพื่อนๆมีแจกตัวละครมาให้ลองเล่นได้นะครับเป็นของทางด้าน Dark นะเพื่อนใช่ปะจะเป็น Dark ไหมโอเค Dark นะครับ10 ครั้งนะ10 รอบนั่นเองเพื่อนๆเอาไปเล่นดูก่อนได้นะถ้าถูกใจค่อยทำก็ได้นะครับแต่ผมจะทำไว้นะเพราะว่าตัวเนี้ยผม ค่อนข้างผมชอบดีอ่ะมันโมเดลกราฟมันกวนตีนดีนะผมชอบอ่ะ ตัดไป มาดูกันว่าจะปิดตัวธรรมดาหรือเปล่านะครับเอ้ยได้รถบัวรถน้ำ A บวกเฉย ปุ๊บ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  เดี๋ยวสุ่มอีกสักหนึ่งแพ็คแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปเปิดของดองกันบ้างนะครับแล้วก็เอาของดองไปลุ้นนะโอเค ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆใครที่ทำเวนนี้นะก็อย่าลืมแบบว่า ยังไงล่ะ ทำตัวที่ถูกปลุกไว้นะเพราะอ้าวป่าลึกเฉยอ้าวเปิดเอโบได้ป่าลึกเฉยเพื่อนๆจากไอแพ็คนี้เว้ย <laughs> ต้นอ่อนนะครับ แพ็คแถมผมว่าแพ็คแถมมันมีโอกาสได้ตัวละครดีนะมีโอกาสได้ พวกป่าลึกแล้วก็เอสบวกเลยผมว่านะ แพ็คแถมเนี่ยผมว่าตัวดีเลย ผมน่าจะปิดตัวธรรมดาเลยหรือเปล่าใช่ไหม กี่เพชรวะ ปิดแล้วใช่ปะตัวธรรมดา โอ้ยังไม่ปิดอีกขาดอีกอันนึงนะเพื่อนๆขาดอีกอันนึง โอเคไม่มาเลยเดี๋ยวเราจะแลกของทางด้านบัวรดน้ำไปก่อนแล้วกันนะ ขอบีเนวาชุดว่ายน้ำได้หรือเปล่าปุ๊บ ไซเบอร์ป่องแป้งนะก็ ตัวละครเก่าครับเล่นยากสัตว์ตัวนี้อ่ะเปิดกันใหม่นะ น่าจะเปิดได้ A บวกของทางด้านป่าลึกมาเลยบอกเลยว่าเล่นง่ายนอนนะโหเมล็ดพันธุ์พืชเกือบมารัวๆเลยอะ ต้นอ่อนไม่ออกเลย ต้นอ่อนออกยากครับเพื่อนๆออกมาแค่หนึ่งครับต้นอ่อน มาแล้วมาแล้วเริ่มออกยากแล้วตอนเนี้ย ต้นอ่อนออกเยอะๆหน่อย อ่ะต้นอ่อนนะครับ น่าจะมีแบบฟิกนะอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะมีหรือเปล่าวะไปดูแป๊บ แล้วก็มีของทางด้าน อะไรอยู่ว่าผมดูแว่วๆนะเมื่อกี้น่ะผมลืม อันนี้เหลืออีก2วันโอเค2วันนี้ได้เติมอีกแน่นอนนะครับผมเพิ่งเติมมาท้ายซีซั่นนะเพื่อนๆไอ้กรอบเนี่ยผมไม่สนใจกรอบนะแต่ผมสนใจเพชรนะฮะ เดี๋ยวดูแป๊บนึง อ่ะไม่มีแบบฟิกนะครับ การ์ดที่ได้มาเนี่ยก็เป็นวัตถุดิบในการอัพเวนน่าละกันนะประมาณนี้นะครับ ขาดอีกใบเดียว จะได้ปิดตัวธรรมดานะเพื่อนๆจะได้หรือเปล่านะครับ อ่ะการ์ดขึ้นมาแล้ว แลกไปก่อนละกันอันนี้ ไซเบอร์ป่องแป้งอีกแล้วมีตัวอื่นบ้างไหมนะนอกจากไซเบอร์ป่องแป้งเนี่ยตัวละครอื่นก็ได้นะ ไม่ว่ากันนะ โอ้โห ผมจะปิดตัวธรรมดาไหมเนี่ยต้องถามนี้ก่อน ขอตัวธรรมดาก็ได้นะ4,000เพชรน่ะ เนื้อต้นอ่อนมาเยอะๆหน่อย เติมไปด้วยนะเมื่อกี้น่ะ ต้นอ่อนมาน้อยมากเลยเพื่อนๆ4,000เพชรอย่างน้อยขอตัวธรรมดาเนาะมารีวิวก็ได้นะครับส่วน dark เนี่ยแต่ผมใช้ dark เช่ารีวิวก็ได้นะ10รอบอ่ะ<laughs> dark เช่ารีวิวก็ได้นะ ก็มีอัญมณีด้วยนะเพื่อนๆอัญมณีเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะได้ตอนไหนเอ่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะประกาศยังไม่มาเลยนะครับสำหรับอีเวนต์นี้เนาะไดออนนะเพื่อนๆ ผมติดดีออนของเกาหลีแล้วป่ะนะครับ ผมว่าไอแพ็คเนี่ยไอแพ็คแถมนะมีโอกาสออกเยอะนะอันนี้ผม ไม่รู้ดิเขารู้สึกผมนะครับแพ็คแถมนะมีโอกาสออกเยอะนะ30 50โอเคน่าจะได้อีกประมาณ1แพ็คนะครับ70โอเค ไปแพ็คสุดท้ายมา ดูกันว่าจะได้อะไรนะแพ็คสุดท้ายอ่ะขอเป็น A บวกก็ได้สักอันหนึ่งนะ A บวกของทางด้าน ป่าลึกอ่ะ ปุ๋ยต้นอ่อน จบเลย อ่ะได้อีก5 ทีนะเพื่อนๆจะมาหรือเปล่านะ ไม่มานะ ขอนะ ทำไมต้องล็อกวะ <laughs> ขาดเดียวทำไมต้องล็อกวะปีตัวธรรมดาก่อนก็ได้นะตัวถูกปลุกค่อยว่ากันนะเพื่อนๆมาหน่อยโอ้โห มาไหมเนี่ย โอ้มา โอ้โห4,000 เพชรนะครับได้ตัวธรรมดาแล้วเพื่อนๆก็ <laughs> แลกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปแลกของทางด้านในตัวถูกปลุกต่อนะครับขาดอีก2อันอะเพื่อนๆยากเหลือเกินเวียนเนี่ย ไซเบอร์ของแป้งตัวที่3โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะผมค่อนข้างเหนื่อยนะเพื่อนผมขอไปด้วยนะเพราะว่าผมยังไม่ค่อยแบบว่า เต็มที่ 100% นะสำหรับทางด้านการอัดคลิปเนี่ยนะครับถ้าไลฟ์เนี่ยผมอาจจะพักพูดได้ไงนะครับแต่ในคลิปเนี่ยผมต้องพูดรัวๆนะก็คลิปนี้น่าจะประมาณประมาณ10 นาทีนะก็น่าจะคลิปไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวมากเกินไปนะสำหรับทางด้านคลิปนี้น่าจะพอดีนะครับโอเคหวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันนะสำหรับทางด้านดีออนปิดกันไปเท่าไหร่นะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับทางด้านตัวนี้นะหรือว่าไดออนเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับก็ผมปิดตัวธรรมดามานะก็นั่นแหละนะครับ <laughs> เดี๋ยวเอาตัวธรรมดาไปเล่นดูก่อนนะ ส่วนตัวตุปุกเนี่ยผมจะตามหาไหมผมบอกเลยว่าผมตามหาแน่นอนครับเดี๋ยวจะว่าใครทีว่าจะตามหาด้วยวิธีไหนนะครับตอนนี้คือประกาศไม่มานะโอเคเดี๋ยว เอ้ามันเป็นตัวละครหญิงสุดแกร่งเหรอเอ้าไม่ชื่อว่าไดออนเหรอโอ้ประกาศมาตั้งนานแล้วดีกว่าโอ้ผมลืมอ่านประกาศแล้วก็เป็นของทางด้านไอ้น่ะเอลลี่เบิร์ดเหรออ๋อผลึกนะครับ ก่อน5 ทุ่มวันนี้ได้ผลึกนะเพื่อนๆโอ้โหผลึกดีนะแล้วก็มีของทางด้าน เที่ยวโลกนะครับเที่ยวโลกมาใหม่อ่ะเที่ยวโลกด้วยอันนี้คือ ขาดไม่ได้เลย มีอะไรมาเอ่ยอ๋อเป็นของทางด้านแสงนะเพื่อนๆนะครับบินทวีเพชรก่อนแล้วกันเหมือนเดิมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆปิดกันเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับก็ไปละบ๊ายบายเจอกันผมโชคดีฮะ